สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำระบบต่างๆภายในเกม King Bounty ภาค สอง นะครับ ผมจะแบ่งเป็นข้อๆนะ จะได้เข้าใจง่ายด้วยนะ ข้อแรกนะครับ ในภาคนี้เราจะมีตัวละครหลักให้เลือกเล่นถึง สาม ตัวเลย แต่ละตัวจะมีการเล่นที่แตกต่างกันด้วยนะ คนแรกเป็นนักรบนะครับ เหมาะกับการเล่นครั้งแรก หรือผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นในเกมซีรีส์นี้มาก่อนเลย คนที่สองชื่อว่าแคทเธอรีน เป็นนักเวทนะครับข้อดีก็คือมีพลังเวทสูง แต่ว่ามีค่า leadership ต่ำ ก็เลยทำให้มีกองกำลังเล็กกว่าตัวละครตัวหลักอื่นๆ คนที่สามคืออีไลซาเป็น paladin ข้อดีคือมีค่า leadership สูงสุดเลยล่ะ ก็จะสามารถทำให้ควบคุมกองกำลังทหารได้เยอะ ระบบต่อไปคือการจ้างทหารนะครับ ในการจะจ้างทหารเข้าร่วมกองกำลังของเราเนี่ย เราจะต้องใช้เงินในการจ้างแล้วก็จะสามารถจ้างทหารได้ไม่เกินค่า leadership ของตัวละครหลักเรา เช่นตอนนี้นะครับ ผมมีค่า leadership ห้าร้อยเก้าสิบ แต้ม ผมจะจ้างทหารถือกระบองตัวเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมันมีค่า leadership ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มต่อหนึ่งตัวใช่ไหม ผมก็จะสามารถจ้างได้เพียง สี่ ตัวเท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ พูดง่ายๆยิ่งมีค่า leadership สูงก็ยิ่งจ้างทหารได้เยอะนะครับ ข้อที่สาม การตัดสินใจในเกมนี้ถือว่าสำคัญต่อการเล่นมากๆเลยล่ะ ไม่ใช่แค่มีผลกับเนื้อเรื่องเท่านั้นนะ เช่นช่วงแรกของเกมนะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าจะเข้าข้างมนุษย์ หรือว่าเข้าข้างคนแคระกันแน่ ถ้าเราเข้าข้างมนุษย์นะครับ เราก็จะเสียโอกาสในการจ้างคนแคระเข้าร่วมในกองทัพของเรา แล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราเข้าข้างคนแคระใช่ไหม เราก็อดจ้างมนุษย์นะครับเออ ก็อาจจะต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ ถึงจะมีคนเนี้ยมาให้เราจ้างอีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ยครับผม ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ก็คือเงิน เออ เงินนี่แหละ เงินในเกมนี้สำคัญมากๆเลยสำหรับเรา เราจะได้เงินมาจากการทำ quest สำเร็จนะครับ และก็จากการที่เราเอาของไปขาย ของพวกนี้หาได้ระหว่างที่เรากำลังสำรวจในแผนที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลังไม้ หรือว่าหีบสมบัติก็ตามนะ เงินสามารถเอาไปซื้ออาวุธอุปกรณ์แล้วก็จ้างทหารได้ คือถ้าเกิดเราเงินหมดน่ะไม่มีที่จะหาเงินแล้วนะครับ เราจ้างทหารไม่ได้ ซื้ออาวุธไม่ได้อะไรไม่ได้ คือเราต้องเล่นใหม่นะ หรืออาจต้องโหลด save อะครับผม บอกเลยนะ ในการต่อสู้แต่ละครั้งนะครับ ต้องระวังในการเล่นมากๆ เกมค่อนข้างยากนะครับ เราต้องวางแผนดีๆเลย ถ้าเราสู้ชนะแต่เราเสียทหารไปเยอะ เราก็ต้องเสียเงินเยอะในการฟื้นฟูทหาร หลังจากจบการต่อสู้ถูกไหม ถ้าเกิดเราแพ้นะครับ ตัวละครหลักเราจะไม่ตายนะ แต่ทหารของเราเนี่ยจะตายหมดเลย เออ แล้วปัญหาคืออะไร ถ้าเราไม่ไม่มีเงินนะครับ ทหารเราตายหมดแล้ว เราก็ต้องไปซื้อทหารชุดใหม่มาสู้ ซื้ออาจจะซื้อมาได้แค่หยิบมือหนึ่งเนาะ เรามาสู้กับคนเดิมเราก็ต้องแพ้อยู่แล้วอะถูกไหม มันก็เหมือนกับ game over นะครับ ต้องโหลดใหม่อะเออ โหลด save ที่เราสามารถ อ่า จัดกองกำลังทหารได้ใหม่อะไรเงี้ยครับผม ต่อไปคือข้อที่ หก นะครับ ทหารจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือ Order Anarchy Power แล้วก็ Finesse นะครับ Order จะตรงข้ามกับ Anarchy ส่วน Power จะตรงข้ามกับ Finesse หากเราเอาทหารประเภทที่สอดคล้องกันลงทีมเดียวกัน จะทำให้ทหารของเรานะครับ มีโอกาสได้ Double Turn เออ Double Turn ก็คือการโจมตีได้ สอง ครั้งติดต่อกันเลย แต่ถ้าเราเอาทหารฝ่ายตรงข้าม เช่นเอา Order ลงกับ Anarchy ทหารของเราก็จะมีโอกาสเสีย turn ไปเลย หนึ่ง turn ต่อไปนะครับคือข้อที่ เจ็ด เรื่องนี้ถือว่าสำคัญอีกเหมือนกัน ก็คือหลังจากจบการต่อสู้ไปแล้วนะครับ ห้ามลืมดูเลยว่าทหารของเราบาดเจ็บหรือเปล่า ถ้าบาดเจ็บก็ใช้เงินรักษาได้ เออ จะได้ไม่ต้องกลับไปซื้อทหารตามจุดต่างๆอ่ะ โดยเฉพาะทหารที่หายากๆอ่ะครับผม เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เราสามารถจ้างทหารระดับสูงได้ ทหารพวกนี้แพงมาก แล้วก็หายากด้วยครับผม อืม เราก็เพื่อไม่เป็นการเสียทหารไปฟรีๆเนาะ ก็รักษาเขานิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่ แปด ระบบ Talent ระบบนี้จะทำให้การเล่นในแต่ละครั้งแตกต่างกันมากเลยล่ะ Talent จะมี สี่ ประเภทนะครับ คือ Order Anarchy Power Finesse นะครับ โดยเลเวลของ Talent จะเพิ่มขึ้นตามการตอบคำถาม หรือการตัดสินใจของเรา แล้วไอ้ Talent เนี่ยมันทำให้การเล่นแต่ละครั้งแตกต่างกันได้ยังไงล่ะ ผมยกตัวอย่างนะ ผมเล่น Talent Fitness นะครับ จะเล่น จะเน้นในการใช้เวทมนต์ ทำให้เราเรียนเวทมนต์ได้หลากหลาย ราคาถูกด้วย แล้วก็ใช้เวทขั้นสูงได้ ในขณะที่ Talent ด้าน Order เนี่ย จะทำให้เราเอาทหารลงทีมได้แทบทุกประเภทเลย เออ โดยไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดเอาทหารคนละประเภทลงทีมเดียวกันแล้วเนี่ย มันจะมีผลเสียหรือจะมีโอกาสเสีย turn อะไรแบบวุ่นวายนะ เห็นไหมครับผม อ่า Talent ด้าน Power ก็จะมีอะไรที่ทำให้เราสามารถเพิ่มพลังโจมตีของทหารเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม สุดท้ายคือระบบ Altar นะครับ มันจะเป็นหินแบบในคลิปนี้แหละ กระจัดกระจายตามแผนที่ต่างๆ ถ้าเราบังเอิญบังเอิญไปเจอให้เข้าไปกดนะ แล้วมันจะเพิ่มพลังให้กับตัวละครหลักของเราได้นะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็น เก้า ระบบที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้คนที่กำลังคิดว่าจะซื้อดีไหมตัดสินใจซื้อได้ ส่วนคนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็น่าจะพอเข้าใจระบบเบื้องต้นได้ระดับหนึ่งอะนะ วันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเนี้ยผมอาจจะทำคลิปลงได้ไม่เยอะนะ แต่เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปลงให้บ่อยขึ้นมากๆเลยล่ะ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ